เอาละค่ะท่านผู้ชมท่าเรือแหลมฉบังค่ะมีการซ้อมใหญ่ความปลอดภัยครั้งที่สองประจำปีนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นการเสริมความแข็งแกร่งรับมือเหตุฉุกเฉินภัยพิบัติค่ะ ที่อาคารสโมสรท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนายวีรชาติพุทธรักษาผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการและฝึกซ้อมการรักษาความปลอดภัยท่าเรือแหลมฉบังครั้งที่สองโดยมีนางสิริพรชนวานิชผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปท่าเรือแหลมฉบังพร้อมด้วยพนักงานและได้รับความร่วมมือค่ะจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตำรวจน้ำกองทัพเรือหน่วยแพทย์โรงพยาบาลและผู้ประกอบการท่าเทียบเรือรวมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าร่วมซึ่งการฝึกซ้อมครั้งนี้จะครอบคลุมทั้งการฝึกสถานการณ์จำลองบนโต๊ะและการฝึกปฏิบัติภาคสนามภายในเขตท่าเรือแหลมฉบัง โดยจะมีการจำลองสถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบต่างๆนะคะเช่นอุบัติภัยการก่อการร้ายวินาศกรรมรวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวเพื่อที่จะให้ทุกหน่วยงานได้เข้าใจถึงอำนาจหน้าที่ของตนและสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังค่ะเริ่มจัดการฝึกซ้อมดังกล่าวภายใต้โครงการ Washington State Partnership Program ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาสอดคล้องกับมาตรการรักษาความปลอดภัยเรือและท่าเรือสากลเพื่อเป็นการสร้างความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของผู้ใช้บริการ
ในการฝึกซ้อมครั้งนี้ก็ถือว่าท่าเรือแหลมฉบังเองก็ได้มองถึงความสำคัญในเรื่องของ ตัวกิจกรรมกิจการที่ท่าเรือแหลมฉบังเองได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา สามสิบสี่ ปีท่าเรือแหลมฉบังเองก็ปฏิบัติตามข้อบังคับนะครับเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของ เรือและท่าเรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ไอ เอส พี เอส Code เอ่อ เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับในครั้งนี้เองก็มีการปรับใช้ ในการลอง ลองรองรับในการรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆนะครับก็ผมเองก็หวังว่า จากนี้ไปก็หากเกิดอะไรที่เกิดขึ้นแต่จริงๆก็พึงประสงค์ที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดขึ้นเราคงต้องมีความพร้อมเพื่อให้ความมั่นใจกับผู้ใช้บริการ